มาย่ำยีจิตใจมึงมาดูถูกเหยียดหยามมึง มันอยากจะเดินออกไปมึงสนับสนุนมันเดินออกไปเลยไม่ใช่อย่าไปนะขอร้องเลยอยู่ต่อเถอะไม่อยากเลิกอย่า เสียศักดิ์ศรี ความทุกข์มึงจะยิ่งเจ็บปวดร้องไห้น้ำตาไหลหนักกว่าเดิมมึงรอไปอาทิตย์สองอาทิตย์เมื่อกลับมาตั้งใจตั้งหลักตั้งฐานได้แล้ว ความทุกข์นี้มันไม่อยู่กับมึงไปตลอดหรอก แดกเดี๋ยวก็หาย จำไว้เวลามึงเลิกกับผู้ชายมึงแดกแดกเข้าไปเดี๋ยวก็หาย แดกแล้วนอน หาย กูรับประกันผู้ชายไปน้ำหนักขึ้นมาแทน แต่อย่างน้อยมึงจะได้ไม่ทุกข์ใจร้องไห้น้ำตาไหลชักดิ้นชักงอจะเป็นจะตายเพราะการสูญเสียนี้ แล้วเดี๋ยวมึงก็กลับมามีความสุขได้ ไปอยู่กับความสุขในการแดกหนูเสร็จแล้วมึงไป cardio ออกแดกเข้าไปแล้วไป cardio ดอออก แดกไม่ได้ก็ต้องแดกยัดเข้าไป แดกไม่ได้ก็ใส่สายยางเข้าไปในจมูกเอาอาหารเหลวหย่อนเข้าไป โอ้ย มึงต้องตั้งสติอย่าให้ใครมาดูถูกเหยียดหยามมึงอย่าให้ใครมาสลดสังเวชชีวิตมึง ชีวิตมึงมันก็น่าสลดสังเวชพออยู่แล้วยังจะให้ใครมานั่งสลดสังเวชต่อชีวิตมึงอีกเหรอ มึงอย่าให้ผู้ชายมามองมึงไร้ค่ามันจะมาตอนไหนมันก็มามันจะไปตอนไหนมันก็ไปสั่งไข่เลยไข่ไก่แผงหนึ่งยกให้มันไปน้ำมันพืชขวดหนึ่งเอาไปทอดไข่แดกข้าวสาร5 โลให้มันไปให้มันไปคลุกข้าวแดกน้ำปลาไม่มีมึงแล้วกูจะไม่มีกูแล้วมึงจะรู้ว่าเป็นยังไง อยู่ได้ไม่ได้เรื่องของมึงแต่กูจะอยู่ให้ได้ด้วยตัวกูเอง แต่ถ้าไม่มีตังค์ซื้อให้มันอยู่ได้ผู้ชายมาตลอดชีวิต มึงก็ไม่ต้องเอาอะไรให้มัน ง่ายๆ ไล่มันไปเลยปะเพิ่มมันไปมึงอยากจะไปใช่ไหมเชิญ ข้าวกูไม่ให้ไข่กูไม่ซื้อ น้ำปลากูเอาไว้แดกเองพรุ่งนี้กูจะเจียวไข่เจียวแดกผู้ชายเดินออกจากห้องมึงปุ๊บมึงทอดไข่เจียวแดกเลย จบ เอาให้อิ่มท้อง ใจมึงจะเศร้าแค่ไหนต้องท้องมึงต้องอิ่มใจมึงจะหดหู่แค่ไหนท้องมึงอย่าหิว แดกเข้าไปแดกให้ฉ่ำอย่างน้อยมันจะเยียวยาจิตใจที่ผู้ชายทิ้งมึงไปได้ ไปสนใจทำหาอะไรกับเรื่องปัญญาอ่อนพวกนั้น หัดมีสติกันซะบ้าง ถ้ามีตังค์หน่อยมึงลากตัวเองไปแดกชาบูดูไปตีน้อย MK ก็ได้กูเห็นก็ทำโปรอยู่ไม่ใช่เหรอนั่นลากตัวเองจิกกระบาลตัวเองไปแดกโน่นหมูกระทะหน้าบ้านก็ได้ถ้าไม่มีตังค์จ่ายบุฟเฟ่ต์น่ะหมูกระทะแดกเลยย่างเข้าไปปิ้งเข้าไป เวลาปิ้งไปมึงก็พุทโธไปเอาหมูเข้าปากมึงก็พุทโธไป แดกให้ฉ่ำไปลงกับหมูกระทะนู่น คิดหาอะไรเยอะแยะ มึงจะไปกุ้มใจอะไรนักหนากับอีแค่เรื่องผู้ชายอันเดียว หาเอาใหม่ก็ได้ถ้ามึงคันมากนะแล้วก็ มึงจะไปสนใจกับอะไรกับอีแค่อันเดียวมึงจะหาเอาตอนไหนก็ได้ มันหาไม่ได้ยากหรอก มันอยู่ที่มึงเลือกเยอะหรือเปล่าบางทีหน้ามึงก็ไม่ได้ดีนะอย่าเลือกมากนะเลย มีอะไรเอาไปเถอะ ทำยังก็เลือกได้ เลือกไม่ได้ด้วยซ้ำไม่ดูสารลูกตัวเองเลยเลือกจังเลยเอาไปเถอะทดแทนไปก่อนอย่างน้อยมันจะฮีลใจเยียวยาจิตใจมึงได้ชั่วขณะหนึ่ง ใครมาจีบก็เอาไปก่อนหมาแมวก็เอาไปเถอะ กระทุ้งกระทุ้งก็ไปจบ ไปเยอะอะไรนักหนา เวลามีใครเดินเข้ามาในชีวิตมึงไม่ต้องคิดเยอะมึงยืนดูมันคบไปก่อนแต่มึงอย่าไปพึ่งพีกายพีขาพีแขนให้มันอย่าไปอ้าขารับอย่าพึ่งใจเย็นๆรอ แต่มึงเปิดใจคุยกับมันเลย คุยไปก่อนคุยกันดูกัน มึงลงใจกันมีความสุขเขาทำให้มึงมีความสุขได้เขาทำให้มึงพ้นจากความทุกข์ได้ ค่อยว่ากัน แหม กูไม่อยากใช้คำเราก็เปิดใจอ่ะพวกมึงพร้อมจะเปิดอย่างอื่นกันตลอดเวลาแต่จริต ยังไม่พร้อมเปิดใจ แหมแต่กูเห็นอ้าขารอละเปิดขารอละ ไม่พร้อมเปิดใจแบบใด โอ้ยสันขวาน กูเห็นเปิดกระโปรงเปิดเสื้อรอแล้วแต่ไม่พร้อมเปิดใจนะ ไม่พร้อมเปิดใจตูนกูเห็นนั่งอยู่บนที่นอนนู่น เราไม่พร้อมเธออย่าเราไม่พร้อมเปิดใจเลยนู่นนั่งรออยู่ข้างบนแล้ว ไม่พร้อมเลยนี่ไม่พร้อมอย่าเธออย่าพึ่งเรายังไม่เปิดใจเลย ตรงนี้ตรงนี้เร็วๆเรายังไม่พร้อม สันขวาน กูละเชื่อพวกมึงจริงๆแต่ละคนแต่ละคน ไม่พร้อม แต่ฉ่ำมาก แต่ไม่พร้อมนะ เวลาใส่บาตรคนเฒ่าคนแก่บอกห้ามเอาทัพพีตักบาตรอ่ะแล้วมึงเอาอะไรตักอ่ะ มึงไม่เอาทัพพีตักเอาอะไรตัก ฮะ มึงเอามือขยุ่มให้พระเหรอใส่บาตรหรือเอาปากงับ แล้วคายใส่บาตรพระไม่ใช่ทัพพีใช้อะไรอ่ะ แปลกดีว่าพวกมึงก็สรรหาเอาอะไรมาคิดกันเนาะห้ามใช้ทัพพีตักรองเท้าแตะไหมล่ะ โอ้ยมึงจะเอาอะไรตักก็ได้ของอันปราณีตของอันสะอาด ทัพพีน่ะเหมาะสมกับการตักข้าวถ้าไม่ใช่ทัพพีแล้วมึงจะเอาอะไรอ่ะ โอ้ย แต่ละคนแต่ละคน มึงสรรหาเอาอะไรมาตักกันวะเนี่ยกูไม่เข้าใจตรรกะเหตุผลแบบนี้มึงเอามาจากไหนไอ้ความเชื่อเหล่านี้มึงไปขุดมาจากไหนกันเนี่ยไปเอามาจากความเชื่อใครอ่ะโบราณตัวไหนเขาสอนมึงมาอีก แล้วกูก็สอนมึงไม่รู้จะสอนยังไง ตะหลิวตะหลิวมันตักข้าวมันเหมาะเลยไว้จับกับไว้ทอดไก่โน่นไว้กับไข่เจียวโน่นมึงจะมาตักหาอะไรนี่เขาเรียกว่าใช้ของไม่เหมาะสมกับสิ่งที่ต้องทำละ ใช้ของไม่ถูกประเภทนี่ โอ้ยกูเหนื่อยจังเลย เขาหมายถึงทัพพีห้ามโดนบาตรครับแล้วทำไมจะโดนไม่ได้อ่ะ ทำไมก็มึงไม่ได้ตั้งใจโดนไหมล่ะ ไม่ใช่มึงใส่บาตรมึงก็อย่าเอาอะไรไปเคาะสิพระคุณเจ้าใส่บาตรค่ะตักข้าวมา เดี๋ยวจ้าพระคุณเจ้าข้าวติดทัพพีแล้วมึงขูดอย่างนี้เหรอ มึงมีคนทำแบบนี้เหรอกูถามหน่อยตักข้าวมาขอเคาะบาตรพระอย่างนี้เหรอกูว่าไม่มีใครทำหรอกมึงแค่โดนโดนก็ไม่เป็นไรมันจะเป็นหาอะไรล่ะมึงไม่ได้ตั้งใจมึงไม่มีเจตนา พระนั่นแหละห้าม พระห้ามเอาบาตรไปโดนของแข็งแต่มึงเอาของแข็งโดนบาตรพระได้ถ้ามึงไม่ได้ตั้งใจไม่มีไถยจิตคิดจะทำ มันจะเป็นหาอะไรล่ะ โอ้ยมึงไม่ได้ตั้งใจไหมล่ะ เข้าพุทธต้องทำยังไงคะอาจารย์เข้าได้เลยจ้า กูไม่ได้ปิดประตูไว้จ้าพุทธเจ้าไม่เคยปิดประตูใครเข้ามาแล้วศึกษาได้เลยจ้าไม่ต้องไปทำพิธีกรรมอะไรมึงเริ่มต้นศึกษาแล้วปฏิบัติไปเลย ไม่ต้องทำอะไรเรียนรู้ศึกษาลงมือปฏิบัติละ สิ่งที่ไม่ควรแก่การทำ หนูทำงานที่ลงเชือดไม่ได้อยากทำแต่มันจำเป็นหนูรู้สึกบาปก็สงสาร เกษตรกรค่ะขอกำลังใจหน่อย ไม่เข้าใจงงอ่ะหมายความว่าอะไรวะ ไม่ได้ตั้งใจเวลาใส่บาตร บางทีก็มือไปโดนบาตร ไม่ได้ปิดประตูไว้บาตรค่ะ อะไรอ่ะอะไรคือไม่ได้ปิดประตูบาตร อะไรวะ มึงพิมพ์อะไรเนี่ย ไปตักบาตรเจอคนแก่บอกว่าอย่านั่งไหว้พระเดี๋ยวพระไม่ได้บุญ ให้ยืนไหว้จะได้ทั้งเราและพระงงมากค่ะใช่กูก็งงตอนนี้พระไม่ได้บุญคืออะไร มึงสิเป็นคนใส่บาตรมึงต้องได้บุญไม่ใช่พระได้บุญ พระน่ะได้ข้าวมึงได้บุญ มึงนั่งไหว้พระพระจะไม่ได้บุญเกี่ยวอะไรกับพระก่อนมึงเป็นคนใส่บาตรมึงเป็นคนได้ข้าวพระคนที่ได้บุญคือมึงไม่ใช่พระ โอ้ยตาย กูนี่ต้องงงไม่ใช่มึงงงกูนี่งง อยากไปหาอาจารย์สักครั้งไม่มีโอกาสได้ไปหามึงก็มาสักทีหนึ่งสิรออะไรอยู่ล่ะ ชีวิตคู่ไม่ค่อยหวานอยากให้ชีวิตคู่อยู่ไปนานๆทำไงดีคะเป็นเพราะอายุเราห่างกันมากหรือเปล่าคะ มึงจะเอาหวานขนาดไหน ขี่คอกันเลยไหมล่ะไปไหนมึงก็ขี่คอมันหวานดีติดเลย ชัตเตอร์ถ่ายติดวิญญาณหลอนเลยเอาไหมล่ะขี่คอผัวมึงเดินไปทุกที่ทุกทางไปหวาน ขี้เข้าไปด้วยเยี่ยวเข้าไปด้วย เวลามึงแดกข้าวอยู่มันจะขี้มึงเข้าไปกับมันแดกข้าวคาขี้มาเลยเอาไหมล่ะ หวานขนาดไหนหวานพอไหม มึงจะหวานขนาดไหนบอกกู ต้องหวานขนาดไหนเหรอกูไม่เข้าใจคืออะไรต้องการอะไรต้องการโมเมนต์มุ้งมิ้งตลอด24ชั่วโมง เวลามึงกำลังคุยงานอยู่ตัวเองเป็นกำลังใจให้นะเกาะแขนเขา อย่างนี้เลยในขณะที่มึงกำลังคุยงานอยู่เขาว่าเกาะมึงนุ่งนิ่งนุ่งนิ่ง ตะแนวตะแนวอย่างนี้เหรอ คือต้องการแบบนี้เลยไม่ต้องการหาอะไรหวานขนาดไหนก่อนจะต้องหวานขนาดไหน ตอบกูสิ จะต้องอะไรขนาดนั้นไหม โอ้ย ชีวิตกูต้องเจออะไรบ้างเนี่ยวันวันหนึ่ง อาจารย์ประชาสัมพันธ์นี้